สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตรเลขวิ่งบนนะครับมาฝากกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมีอยู่ 3 สูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตรวิ่งบน 2 ตัว 2 สูตรนะครับแล้วก็วิ่งบนตัวเดียว 1 สูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่านะครับที่เคยเข้าเคยลงเคยหลุดนะครับ งวดที่แล้วกลับมาเข้าต่อนะครับกลับมาเดินต่อเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับจะไปต่อหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสถิติเข้ามา13งวดติดนะครับสูตรนี้ เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่ง2ตัวไม่ปักหลักนะครับ สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก782นะครับเรามาดูไปคร่าวๆนะครับงวดแรก1บวก8เป็น9 9บวก7เป็น16นะครับได้เลข6ให้บวกเพิ่มนะครับ คงที่นะครับเลข6นะครับเพิ่ม6แต้ม6บวก6เป็น12นะครับ ได้เลข6กับเลข2นะครับ2ตัวครับรางวัลที่ออก782นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข2เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ บวกกันแล้วได้17นะครับ7บวก6นะครับก็เป็น13 7กับ3นะครับกับผลรางวัลที่ออก4 7 8ตัวที่เข้ามาคือเลข7เข้ามาที่หลัก10นะครับงวดต่อมานะครับบวกกันแล้วได้12นะครับ2เพิ่ม6เป็น8นะครับ2กับ8กับผลรางวัลที่ออก8 1 2นะครับ เข้ามา2ตัวนะครับ เลข2กับเลข8นะครับหลักร้อย และก็หลักหน่วย บวกกันแล้วได้14นะครับ4บวก6เป็น10นะครับ4กับ0นะครับกับผลรางวัลที่ออก202ตัวที่เข้ามาคือเลข0 บวกกันแล้วได้14นะครับ4เพิ่ม6ก็เป็น10นะครับ4กับ0กับผลรางวัลที่ออก4 4 1นะครับ เลข4นะครับตัวที่เข้ามา บวกกันแล้วได้11นะครับ11บวก6ก็เป็น17นะครับ1กับ7กับผลรางวัลที่ออก951นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข1บวกกันแล้วได้13นะครับ3บวก6เป็น9นะครับ3กับ9กับผลรางวัลที่ออก990ตัวที่เข้ามาคือเลข9บวกกันแล้วได้19 9บวก6เป็น15นะครับ9กับ5กับผลรางวัลที่ออก097ตัวที่เข้ามานะครับคือเลข9เข้ามาที่หลัก10นะครับ วัดต่อมา1บวก8บวก0ได้9 9บวก6เป็น15นะครับ2ตัว9กับ5ผลรางวัลที่ออก757นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข5บวกกันแล้วได้15 5บวก6นะครับเป็น11นะครับก็คือเลข1นะครับเอาตัวท้าย5กับ1ผลรางวัลที่ออก544ตัวที่เข้ามาคือเลข5 9บวก8เป็น17 17บวก2เป็น19 9บวก6เป็น15นะครับ9กับ5ผลรางวัลที่ออก979นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9หลักร้อยและก็หลักหน่วยนะครับ บวกกันแล้วได้16นะครับ6บวก6เป็น12นะครับ2ตัว ตัวที่เข้ามาคือเลข6นะครับกับผลรางวัลที่ออก063ของงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก9เป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก6นะครับก็เป็น25เอาตัวท้ายนะครับ9กับ5กับผลรางวัลที่ออก395นะครับตัวที่เข้ามานะครับ9กับ5เข้ามา2ตัวนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ งวดนี้งวดแรกนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ3บวก8เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8เพิ่ม6แต้มหรือว่าบวก6นะครับคงที่8บวก6เป็น14ได้8กับ4นะครับ1มีนาคม67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นเลขวิ่งไม่ปักหลัก8กับ4นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ เป็นสถิตินะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ เรามาดูสูตรเก่านะครับที่เคยเข้าเคยลงเคยหลุดนะครับคิดว่าหลายท่านคงจำได้นะครับก็คือสูตรนี้ สถิติของสูตรนี้จากงวดที่ออก272นะครับเป็นตัวเลข2ตัวเหมือนกันไม่ปักหลักนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่ง สถิติก็เคยหลุดนะครับเคยหลุด หลังจากที่หลุดก็เข้ามานะครับ แล้วก็ งวดวันที่1กุมภาหลุดนะครับคำนวณไว้ได้7กับ8นะครับ ผลรางวัลที่ออก063นะครับหลุดนะครับ งวด ต่อมา16กุมภานี่ไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงเพราะว่าเห็นว่าหลุดก็ไม่ลงนะครับ แต่กลับมาเข้าต่อนะครับกับผลรางวัลที่ออกนะครับ16กุมภา ที่ผ่านมาก็คือ395เลข5นะครับเข้ามานะครับกลับมาเข้าต่อนะครับงวดนี้ก็เลย เอามาพิจารณาต่อนะครับเดี๋ยวของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10เลขหน้าครั้งที่2แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2ก็คือเลข3บวกกัน2ครั้งนะครับ หลัก10ก็เลข3หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับเลข7บวกกันแล้วได้16นะครับ ได้เลข6สูตรนี้เพิ่ม1แต้มนะครับได้เลข7 1มีนาคมนะครับ67จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเลขเด่นเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ สถิติก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็มีหลุด2งวดนะครับหลังจากที่หลุดงวดที่แล้วกลับมาเดินต่อนะครับกลับมาเข้าต่องวดนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ6กับ7จะมีมาหรือไม่นะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับที่เป็นสูตรเลขวิ่ง ตัวเดียวนะครับมาบนมาล่างนะครับสูตรนี้ สถิติที่ผ่านมาก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะครับ หลังจากที่หลุดก็เข้ามา1 2 3 4 5นะครับงวดแรกที่ลงเข้ามาแล้วก็ หลุดนะครับ1 กุมภาที่ลงไว้หลุด แล้วก็งวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับ คำนวณไว้ได้เลข3นะครับสูตรนี้กลับมาเดินต่อนะครับกับผลรางวัลที่ออก3 9 5 2ตัวล่าง4 3นะครับ ก็เข้ามาทั้งบนทั้งล่างนะครับเป็นสูตร ตัวเดียวนะครับมาบนมาล่างนะครับบางงวดก็มาบนบางงวดก็มาล่าง บางงวดก็ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับอย่างงวดที่แล้วเข้ามาหลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ของงวดนี้นะครับ2ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักร้อยบนนะครับตัวแรกหลักร้อยบนคือเลข3แล้วก็หลักหน่วยบนนะครับคือเลข5 3บวก5ได้8 1 มีนาคม67นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับวิ่งตัวเดียวมาบนมาล่างนะครับ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็น จะลองจับคู่ดูนะครับ สูตรที่1 8กับ4ที่2 6กับ7ที่3เลข8นะครับ วันนี้ก็มองว่า8เด่นนะครับ ก็ลองดูนะครับถ้ายืน8นะครับ ก็จะมี8 4 8 6 8 7นะครับแล้วก็ จะเบิ้ลไหม8 8นะครับ อันนี้ถ้า ยึด8นะครับ ยึด8เป็นหลักนะครับ แต่ถ้า8ไม่มาก็มองว่าเลข4เลข6นะครับที่น่าสนใจก็ลอง ยึดสูตรนี้แล้วกันนะครับถ้า8ไม่มาถ้า4มานะครับ ถ้า4มาก็ มองว่า จะมีคู่4 6 4 7นะครับ4 8ไม่จับนะครับถ้า8ไม่มาถ้า4มาก็มี4 6กับ4 7นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ เป็นสูตรเลขบนนะครับ ถ้าในนี้นะครับถ้าเรามาดูแต้มรวมนะครับงวดนี้สูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับว่ามีคู่ไหนที่ตรงแต้มหรือเปล่านะครับในชุดนี้ 48 84แต้ม2ไม่มีนะครับ86แต้ม4ก็ไม่มี87แต้ม5ก็ไม่มี88แต้ม6ไม่มี มี46นะครับแต้ม0นะครับอันนี้ถ้าเอาตามแต้มนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่แน่ไม่นอนนะครับงวดที่แล้วก็แต้มก็หลุดเหมือนกันนะครับ อันนี้ ถ้าใครชอบคู่ไหนก็นะครับถ้าไม่เอาตามแต้มก็เลือกเอานะครับ เอาตามที่ชอบนะครับ ก็ลองดูพิจารณาดูนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับในงวดวันที่1มีนาคม67นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ